เหตุของความสามัคคีและความแตกแยก ภิกขุทั้งหลาย ในทิศใดพวกภิกขุมีความพร้อมเพรียงกัน มีความบันเทิงต่อกันและกัน ไม่ทะเลาะวิวาทกัน เข้ากันได้สนิทเหมือนน้ำนมกับน้ำ มองดูกันด้วยสายตาแห่งความรักอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ทิศนั้นเป็นที่ผาสุกแก่เรา แม้ต้องเดินไป จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการที่เพียงแต่นึกถึง ในกรณีนี้เราเชื่อแน่แก่ใจว่า เป็นเพราะภิกขุเหล่านั้นได้ละทิ้งธรรมสามอย่างเสียแล้ว และพากันมาถือกระทำให้มากในธรรมสามอย่าง ธรรมสามอย่างอะไรบ้างเล่าที่เธอละทิ้งเสียแล้ว สามอย่างคือ กามวิตก ความตรึกในกาม พยาปาทวิตก ความตรึกในทางมุ่งร้าย วิหิงสาวิตก ความตรึกที่ก่อให้เกิดความลำบากทั้งแก่ตนและผู้อื่น ธรรมสามอย่างเหล่านี้แลที่พวกภิกขุเหล่านั้นละทิ้งเสียแล้ว ก็ธรรมสามอย่างอย่างไรเล่าที่พวกภิกขุเหล่านั้นพากันมาถือกระทำเพิ่มพูนให้มาก สามอย่างคือ เนกขัมมวิตก ความตรึกในการหลีกออกจากความพัวพันในกาม อัพยาปาทวิตก ความตรึกในการไม่ทำความมุ่งร้าย อวิหิงสาวิตก ความตรึกในการไม่ทำตนและผู้อื่นให้ลำบาก ธรรมสามอย่างเหล่านี้แลที่พวกภิกขุเหล่านั้นพากันมาถือกระทำเพิ่มพูนให้มาก ภิกขุทั้งหลายในทิศใดพวกภิกขุมีความพร้อมเพรียงกัน มีความบันเทิงต่อกันและกัน ไม่ทะเลาะวิวาทกัน เข้ากันและกันได้สนิทเหมือนน้ำนมกับน้ำ มองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ทิศนั้นเป็นที่ผาสุกแก่เราแม้ต้องเดินไป จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการที่เพียงแต่นึกถึง ในกรณีนี้เราเชื่อแน่แก่ใจว่า เป็นเพราะพวกภิกขุเหล่านั้นได้ละทิ้งธรรมสามอย่างเหล่าโน้นเสียแล้ว และพากันมาถือกระทำให้มากในธรรมสามอย่างเหล่านี้แทน